สวัสดีครับ สวัสดีกันตอนเช้าๆครับผม ออกจากสวนยางมาแล้ว พามายามไส้ครับ ใส่ไส้กุ้งไว้ สี่หลัง ในสาหลังบ้านนี่แหละ เดี๋ยวเบิ่งกันครับ นี่ครับสาเฮา บ่กบ บ่ได้เลี้ยงกบหรอกครับบ่ได้ช่วงนี้บ่ได้เลี้ยงเนาะ นี่ครับใส่ไส้กุ้งไว้สาใหญ่หลังบ้าน เบิ่งสิได้ก้อยบ่มื้อนี้ นี่ครับ เดี๋ยวใส่อยู่นี่เดี๋ยวลงเบิ่ง นี่ให้น้อง นี่ กุ้ง ถือว่าได้หลายอยู่ใส่ไว้สี่หลังพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งกันอีกสามหลังเนาะ ปลากระแยงตัวหนึ่ง นี่ หายอยู่ ไปมาสองแล้ว อีกสองอยู่ฝั่งตรงขามย่างอ้อมเมือง ป่าเราใส่รอบไปนี่นั่นเลย นี่ กูเพิ่นว่าสิมายามรอบปลาบ้านลงดีดอกครับ น้ำยังบ้านขาดดีนี่ นี่รอเพิ่นใส่ไว้ มื้อใด ปลาเขาดีๆเดี๋ยวสิมาเบิ่งครับเดี๋ยวให้น้ำมันน้อยก่อนน้ำมันยัง บ่ทันขาดกันดี เดี๋ยวสิกุ้งไว้ครับฟังนี่อีกสอง ยามเช้าๆครับผม หกโมงกว่า นี่ครับกับบรรยากาศหน้าข้างๆเพิ่นนี่ก็บ่ทันได้เกี่ยวกันครับล้อรถนี่แหละคือกัน น้ำก็ยังมีในหน้านิดนึง รถมาเมื่อวานก็บ่ได้เกี่ยวครับ บ่ฮู้เป็นอิหยัง เขาบ่เกี่ยวให้ มื้อนี้หารถใหม่ครับ เดี๋ยว ผมใส่กุ้งต่อเฮา ตรงนี้หลังนึงครับ เดี๋ยวเสียก่อนนี่เสียก่อน ไปแย่งมาอีกตัวหนึ่ง เสียงไปก็แย่งห้องไอ้ ไปต่อครับอีกหลังหนึ่งเออหลังสุดท้าย เสร็จละ นี่ละ ไว้หม่องใดเนาะ จำไม่ได้วะ อืมไว้หม่องใดล่ะ เดี๋ยวหาก่อน วันนี้เห็นแล้วครับ นี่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  อีกอันหนึ่งอันสุดท้ายครับผมอุ้ยปลาอหย่างอยู่ในนั่นปลาบู ปลานี่อย่างตัวบักใหญ่อู้ปลาบู สองตัวเลย ไอ้ปลาจ้า ไส้กุ้งพี่น้อง ไส้กุ้งเด้เบิ่งเนี่ยบักบูใหญ่พุ่นน่ะสองตัว อู้ไส้กุ้งเด้พุ่นน่ะ สองตัวนี่โลกวัว กุ้งอยู่ในหันบ่มีเลยตายแล้ว โอ้เดี๋ยวไปเทอยู่บ้านครับหลังสุดท้ายติดปลาบูสองบอกใหญ่หนึ่งเว้ย ปลาบูพี่น้องนี่ เบิ่งเนี่ยสองกูบอกใหญ่หนึ่งเนี่ยใส่ใส่กุ้ง นี่ เบิ่งอีเท่เบิ่งเด้อ บ่อยากกันให้มันถือกเด้อ ใส่ใส่กุ้งเพราะว่าได้ปลาบู หลังเดียวตัวบักใหญ่เลยสองด้วย บ่เหลือกุ้งเลย มันกินเบิด โอ้ยออกกันหูก็สิบ่ได้มันตัวใหญ่พี่น้องเบิ่ง บูเด้ เอาปากซีวีเบิ่งปากเพิ่นก่อน สองตัวนี่บักใหญ่สองตัววันโลหนึ่งโลโลกลัวพุ่นแหละ มีกุ้งน้อยเดียวหลังนี่ แม่โอ้ยบาบูพี่น้องเบิ่งแน่ กูบักใหญ่ ว้า จัดเมนูแล้วนี่
ยาขนมจีน
สองตัวบักใหญ่เลย เออเอา เดี๋ยวเทกุ้งพี่น้องวันนี้ ตัวนั้นไม่ได้ปลาดอกไม่ได้กุ้งดอกพี่สามอันพี่จังค่อย กุ้ง กุ้งสามอันใส่สามอันเบิ่ง หลายอยู่ ปลาขะแยง แยงก็มีมา เออ อืม อันนึง ถือกุ้งอยู่สามครับ อันนึงก็สิถือดีอยู่ดอก บูเขาไปกินเบิดก่อน ใส่กุ้งครับใส่ไว้พอได้ ป่นครับเดี๋ยวป่นได้ก้อยยาม หนาวแล้วยามนี้แหละเขากินกันครับ ใส่กุ้ง เดี๋ยวมื้อนี้สิจัดเมนูหยังคอยเบิ่งครับ นี่ได้เมนูปลาปลาบูแหละเมนูหนึ่งแท้ เออใส่ใส่กุ้งได้ปลาบูมาสองหมกใหญ่เลยตัว นี่ เรียบร้อยแล้วครับ นี่กุ้งเฮ้ามื้อนี้ อุ้ยอุ้ยปลาขะแยงปากมือหลายอยู่ครับมันหวาน เดี๋ยวมาตามเมนูกันครับ พริกป่นครับ น้ำปลา แป้งนัว ใส่หลายแซ่บหลาย พอ มันสิหล่นเบิด วิเสียพี่น้องมันบ่หล่นดอก ดกคือเก่าหั่นล่ะ บ่ซั้นนะถอน ข้าวคั่วพี่น้อง บักนาวจั๊วๆ
กุ้งเต้นกุ้งเต้น
กุ้งเต้นครับใส่มามื้อเช้านี่ จัดเมนูให้พี่น้องเบิ่งบักนาวหวดหลายๆเลย นี่ เต้นโดงเดงโดงเดง สดๆเลยครับ น้ำปลาแดกหวานใส่จักหน่อยแหน่ นี่อุ้ยหอมพี่น้องเอ้ยโทรศัพท์มันบ่ได้กินเนาะ คันได้กินนะ อื้อ สี่สิบจักบาท ไวน์ขาวปีสี่ศูนย์คือเพิ่นว่า ใส่ผักครับเรียบร้อยไปแซ่บๆนำกันพี่น้องก้อยกุ้งครับผม